ตามมติที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกเพื่อกระตุ้นให้ประชาคมโลกให้ความสนใจและมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีหน่วยงานองค์กรภาคีที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา สำนักงานปปส.ในฐานะองค์กรกลางได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยเน้นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในกลุ่มเด็กเยาวชนและชุมชนร่วมกันรวมพลังต่อต้านยาเสพติดทั่วประเทศขึ้น ภายใต้คำขวัญสังคมปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ร่วมปกป้องลูกหลานให้ห่างไกลยาเสพติด ยี่สิบหก มิถุนายนวันต่อต้านยาเสพติดโลก และสำหรับในปีนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เล็งเห็นความสำคัญและความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืนจึงออกคำสั่งเร่งรัดปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดเพื่อให้ทุกหน่วยงานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเป็นเอกภาพเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดสามารถลดผลกระทบที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนและสังคมโดยรวมซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคม ผนึกกำลังร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยในแต่ละปีจะมีบุคคลและองค์กรที่เสียสละทุ่มเทสนับสนุนการแก้ไขปัญหายาเสพติดจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน สำนักงานปปส.จึงได้กำหนดให้มีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ บุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดขึ้นถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักที่สำคัญเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดจนมีผลงานและสมควรได้รับการยกย่องอย่างแท้จริง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เนื่องในโอกาสพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้ขอทูลเกล้าถวายโล่เกียรติยศ เพื่อเทิดพระเกียรติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อเด็ก เยาวชน และประสบนิกรชาวไทย ผู้ทรงริเริ่มและรับเป็นองค์ประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นับเป็นคุณูปการอันล้นพ้น สมควรยกย่องถวายพระเกียรติคุณให้ปรากฏและเป็นเกียรติอันสูงยิ่งแก่สำนักงานปปส.สืบไป สำหรับบุคคลและองค์กรที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในปีนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย ระดับยอดเยี่ยมจำนวน ห้า ราย และระดับดีเด่นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย ซึ่งแบ่งออกเป็น เจ็ด ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านการสกัดกั้นยาเสพติด เจ็ด ราย สอง ด้านการปราบปรามยาเสพติด ยี่สิบสี่ ราย สาม ด้านการยึดทรัพย์คดียาเสพติด ห้า ราย สี่ ด้านการพัฒนานโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติด สิบเจ็ด ราย ห้า ด้านการป้องกันยาเสพติด ยี่สิบเก้า ราย หก ด้านการบำบัดฟื้นฟูและพัฒนาผู้ติดยาเสพติด สิบเก้า ราย เจ็ด ด้านการส่งเสริมสนับสนุนและบริหารจัดการการแก้ไขปัญหายาเสพติด สามสิบเอ็ด ราย และเยาวชนที่มีผลงานดีเด่นด้านยาเสพติด สิบหก ราย ทุกมาตรการ ทุกนโยบาย ทุกปฏิบัติการ ที่ทุ่มเทเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่องของทุกท่านณที่นี้ ควรค่าแก่การยกย่อง เชิดชู เพื่อประกาศให้สังคมได้รับรู้ถึงคุณงามความดี และได้เห็นเป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้สังคมปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ ได้ลูกหลานกลับคืน ร่วมปกป้องลูกหลานให้ห่างไกลยาเสพติด ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก